เปิดวิดีโอครั้งแรกนะครับ วันนี้เรามาดูตุ๊กแกออกไข่หลังบ้านนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เฝ้าไข่ อันนี้โห ค่อนข้างจะเชื่องเพราะว่าผมให้หนอนยักษ์เขากินเรื่อยๆครับ นี่เดินมาขอหนอนแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีหนอนให้ ดูไข่นะครับ อือหือ เหมือนกับอนุรักษ์ตุ๊กแกบ้านเลยเลย นี่กำลังจะเดินมา มาขอกินหนอนนะครับเนี่ย เหมือนเขารู้ครับ คือถ้าเราให้หนอนเขาเรื่อย ใช้ฟอร์เซปให้ครับ คีบหนอนยักษ์ให้กินเรื่อยๆ ก็ไม่อดตายครับ เพราะว่าในธรรมชาติเขาจะหาแมลงกินค่อนข้างลำบาก แมลงก็น้อยลงนะผมว่าทุกวันนี้ นี่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ก็เนี่ยครับ เขาก็จะเดินมาขอเรื่อยๆ ขอกินขออะไร เหมือนเขารู้อะครับเนี่ย ถ้าเราขยับมือก็มาแล้ว โอเคครับ คลิปแรกก็ให้ดูชีวิตสัตว์ตามบ้านนะครับ เป็นตุ๊กแกบ้านสวยๆครับ นะครับ ก็ถ้ากดไลค์อะไรก็ชอบก็กด Subscribe กดไลค์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ คลิปแรกเลยนะครับเนี่ย ครับ สวัสดีครับ